ยี่สิบสาม
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยบินกันเลยแล้ว
มาสี่ที
ไม่มีเจ็ดสิบ
กูเดินเข้าไปครับ
Landed near me. Wrong choice.
โอ้วงว่ะเสียเวลากูไปวงนะ
มีหน้า
แบ็ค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 ช่วยแบ็คแบ็คแบ็คช่วยแบ็ค อย่าน็อกแบ็คอย่าน็อก
มันน็อกมันน็อก
Enemy down.
ตีมันบินเลยไปเว้ย
ที่มันบินมาเนี่ย
มันบินเลยไปตีมัน
นี่ไงของอยู่นี่โอ้ยแย่ ยิงมาเถอะ
spam damage คน
Reloading.
เจอแล้วแบ็คอยู่นี่ เห็นตัวช้าสุดอยู่เนี่ย
คนบินมาหาเราบินมาหาเราบินมาหา
ไหนวะไอ้สัตว์
Reloading.
ไอ้สัตว์เอ้ย ก็แตก
ล้มล้มล้ม
เก้า
หมอโอ้ย
Enemy down.
ระเบิดนำเข้าชาร์จ
ตัวไหนล้มในบ้านเหรอ
ในบ้านในบ้าน
ในในบ้าน
Reloading.
กลัวขวานะ
ระเบิดชั้นสองไปแล้ว
เพื่อนมันอยู่ไหนวะ
ออกซ้ายไปเมื่อกี้
มันออกซ้ายไป
เอ๊ะกล้องมันอยู่ไหนเอานี่
ลงไปลึกเหรอวะเฮีย
Ten seconds. The ring's
ใช่
เออ
close.
น่าจะลงเมื่อกี้มันมีนะคนเนี้ย
ทั้งหอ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 ถอยไปเลยถอยเลย เล่นยาก
มาซ้ายนะมาเล่นซ้ายวงลึก
Need to recharge my shields.
ไปเล่นเข่าไหนได้ปะ
บนหออยู่
โอ้โหลึกไปวะ
บนหออยู่นอกวงอยู่ ลงมาแล้ว
โอ้โหเฮียอยู่บนเขาจังไรมากไอสัตว์ อยู่ไหนเนี่ยฝั่งนู้นเหรอ เฮียเอ้ยมุมต่ำว่ะ
ปาไปอัดมันปาไปอัดกำแพงมัน ดูแบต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 
เฮียมันอยู่บนเขาทำเฮียอะไรวะเนี่ยอยู่ข้างบน
ร้อนเตียงหมดร้อนเตียงหมดเกาะแดงด้วย
โอ้โหเฮียเอ้ยมาแป๊บนึงนะโยมมันอยู่บนหัวมึงนะ เอ๊ะกูชาร์จแบตอยู่กูยิง
จะน็อกจะน็อกร้อยสามสิบตัวหนึ่งไอ้ผีอะ
โอ้
ลองตีอื่นยิงลองตีอื่นยิง
Taking damage.
ไฟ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 
Reloading.
บนราคามาแบ็คแบ็คอย่าน็อกนะอย่าน็อกนะน็อกมันใส่เลยเนี่ย
Need to recharge my shields.
เซฟไหมเซฟปะ
save save ตรงเนี้ย
Reloading.
โอ้ยเฮียโดนจากอีกตีหนึ่งมาไอ้ไม่ save โอ้โหไอ้เฮียแม่งมาข้างหลัง ล่อน
They spotted me.
เร็วมาเออ
แบ็คแบ็คแบ็คถอยเลยถอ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 ยไป
Star.
ที่อื่นเลยปะ
Need to recharge my shields.
หมอวิ่งนะกูยิงได้โอ้โหเฮียตั้งป้อมแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะมีที่หนึ่งวิ่งมา โอ้
เออจะยิงไอ้ตี้ข้างหลังไอ้เฮียเรามั่ง
ใช่ รอมันบวกกันมีชื่อน็อกแล้วค่อยวิ่งเข้าไปเว้ย
เนาะแม่งแอบตายดิ
คานไปเรื่อยคานไปเรื่อยคานไป เรื่อยเดี๋ยวมันต้องบุกกันเอง
Need to recharge my shield.
เออเฮียอย่างนี้เดียวจะลงเขาอยู่แล้วเฮียจะรอดอยู่แล้วสัตว์
ต้องเอาชื่อน็อกอะ โอบามาสปายฆ่ามึงอะใช่ปะ
Hostile spotted.
โอ้
ชื่อ
ยเฮียแม่ง
โอบามา
เนี่ยมาฉีกหมูแม่งมาจากเขาซ้ายดูนะไอ้สัตว์มันหลบอยู่ตรงไหนของมันไวะไอ้เฮียแม่ง
Ten seconds.
แม่งปีน
อีกที่หนึ่งไปไหน
มันยิงกันสองไม่เหลือสามตีแล้วเว้ยก็มันยิงกันเองนะไง
แม่ง อืม อื
Heads up.
ม
The ring's moving.
มุมมันตบหลังพวกเฮียนี่ได้นะเว้ยแต่มันไม่ทำกันไอ้เฮียกูวิ่งไปกูยิงฟรีเลยนะเมื่อกี้ เออ โอ้โห อยู่ตรงนั้นแหละ รูทของกูอยู่
แค่เศษนี่ว่าเศษอะตัวค่ายเมกอะน่าจะเศษ
ฮะ สาม
ไม่เศษว่ะไอ้ที่สาม
วิเศษสามกูบอกมาสาม
ทำไมมันติ่มจังวะ
ไอ้เหี้ย สลิงมายิงกูเลยอ่ะ
Getting shot at.
เออ ติ๋มชิบหายแต่มุมมันขยับไปขวาซ้ายหน่อยมันยิงพวกนั้นได้เลยนะเว้ย
Need to recharge my shield.
ใช่
เกาะแดงทั้งคู่ด้วยสองตี้เนี้ยไอ้เหี้ย
Going to phase.
โหแล้วตัวโลกันหมดเลยสัตว์
ตัวโล่ หมดอะตัวโล่กันหมดอะวางอะไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่มีที่ไปว่ะแบ็คมันโล่หมดเลยมีวาร์ปปะ
เออมันโล่อะ
เรียนตีไหมหาหิน
มีอติตรง
นี่มาซ้ายดิซ้ายซ้าย
ซ้ายอะซ้ายเออทีนะซ้ายนะเล่นวงลึกด้วย
โอ้ยเฮียไม่ได้ธนูยิงธนู
โอ้ปืนกลน่ะดูดิไอ้เหี้ยมันดูดิมันยิงแต่พวกเรานะเว้ย
รอดรอดรอดกูรอดกูรอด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  รอดรอดรอด
Need to recharge my shield.
โหวงอยู่ดี
รอดรอดรอดไม่มีใครชาร์จเว้ยเราอยู่โล่งๆไม่มีใครชาร์จเราแน่นอนยกเว้นจะปาระเบิดไม่มีใครชาร์จร้อยเปอร์เซ็นต์
Won't hurt. Hold on.
มันวิ่งมาก็เหี้ยแล้วอะ
เออมันวิ่งมาไอ้เฮียแล้วมันโดนไอ้เฮียนั่นยิงเลยนะเว้ย
เปิดอีก เปิดเปิด ตี้ตี้ไหนตี้หนึ่งวิ่งมาโดนยิงหมดอะอะกูพูดได้แหละ
ใช่
เดินเข้าวับ
เราโล่งเราโล่งนะดูดิเห็นปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเล่นแบบ
โล่สอง ตี้อ่ะ
forty-five seconds, rings close.
เหี้ยทำไมมึงต้องมาแทงหลังกูด้วยวะไอ้สัตว์
เออดีนะไม่แทงตูด
เหี้ยแม่ง ไม่แทงหลังมาแกพวกมึง
โลบ้าตายให้ด้วย
พี่มันได้อะไอ้เหี้ยแม่ง
ของของใจแห้งไงโลบ้าตายอ่ะ
ดีชุบดีชุบชุบ
Not safe, they're close. I feel like there are enemies nearby.
ถ้ามึงรอดอ่ะอาจ จะชุบได้ด้วย
โอ้โหทั้งบน โอ้ยโดนไปร้อยยี่สิบหกเลย
อ่าเรื่อง
เซลล์นี้กูหมดว่ะแต่แบต
โถ่ไอ้สัตว์
มีแต่แบต
ดอกไปรอดดอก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 อีบีบีบี
Ten seconds, the ring.
ในศพกู อะไปเอาดิ
Recharging my shields.
โอ้กูยังเป็นตกใจกับมึงเลยดิ
มันมีที่โดดอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันแอบได้อยู่นะมุมข้างล่างที่โดดอะ
เฮ้ยมันโดดเลยเว้ยโดดเลยเว้ยโดดเลยเว้ย
แล้วแล้ว
ไปแล้วลงเลยเอ้ยโอ้โหจำใส่เลยเฮีย เฮ้ยทำไมไม่เห็นมีใครยิงเลยอะ
น้องคนหนึ่งแล้วน้องคนหนึ่งแบ็คแบ็คน้อง
ไอ้เหี้ย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ดูจอแบ็กดีกว่าดูจอแบ็กดีกว่าแบ็กวิ่งตามมาอยู่เล่นมุมเดียวกันเลยคู่กัน ยิงฉีกซ้ายไปยิงมาเลย
ไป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 ยิงไปยิงไปยิงไปยิง
เฮ้ยมันมีโล่อยู่ยิงเฮ้ยข้างบนขวาโย
Attacking.
Phasing.
ไอ้แบ็คถอยมาแล้ว
น็อกน็อก
เอ๊ะที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำไมมึงรอด มึงช้ากันยังไงทำไมมึงรอดวะ
มันยังสองสองมันยังสองสองมันยังสองสอง
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ตียังอยู่ ถอยลงมาก่อน
ที่น็อกเฮ้ยแบ็คน็อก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 
ชาร์จเต็มเต็มหมดแล้วลุยเลยลุยเลย
มามามา
Patching myself up.
หมดแล้วนะหมดแล้วนะมันเทรดก่ออยู่หมดแล้ว
I took out the kill leader. Opening fire.
ไม่เข้าเลือดนี่
อุ้ยเข้าเลือดไอ้เหี้ยแม่งไม่ ตายเข้าเลือด โอ้โหแม่ง เหลือเหลือน็อกตัวหนึ่งเหลือหมอ
Reloading.
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวปืนนี่หว่า ออกไปขวาเมื่อกี้ตั้งป้อมอยู่
โอเคได้ก่อน
เย้
สวยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งชาร์จกันเองไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้แบ็กยิงไอ้ตัวไม่รู้มันแม็กกี้หรือมันกะลออ่ะแม่งเข้าเลือดอยู่ไอ้เหี้ยชาร์จแบตอยู่ไอ้สัตว์โอ้โห
แม็กกี้
ใช่กูเข้าไปเมื่อกี้เหมือนกัน
ไอ้โยเข้าไปแม่งชาร์จเสร็จแล้ว
You are the Apex Champions.
เกาะหมดปุ๊บแม่งร่วงเลย โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
สุดยอด สองแชมป์ว่ะ
เกาะแดงทั้งคู่ฮะอยู่ๆจะโดดก็โดดใส่อย่างนั้นไม่เป็นอะไรเลย งงเลยอ่ะไอ้เหี้ยมันโดดไปแบบมันไม่โดนยิงเลยอ่ะไอ้เหี้ย แต่ดูแล้วน่าจะน็อกตัวแรกอ่ะโดดไปอ่ะ
กูกับแบ็คนี่เดอะแบก
โอ้โห เดอะแบก เดอะแบกเหี้ยอะไรมันยิงกันเองกันหมดแล้ว
<laughs> นี่ไง เราต้องทำให้เป็น
กูดูจอใครเมื่อกี้ก็
คุณนะครับ